ข้อนี้เหมือนจะยากนะคะ แต่ถ้าทุกคนคิดแบบนี้มันจะง่ายมากๆเลยค่ะ วิธีการทำเดี๋ยวครูนุ๊กจะแยกคิดนะคะครูนุ๊กจะแยกเป็นคิดตัวล่าง แล้วก็คิดตัวบนก็คือแยกกันแบบนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวครูนุ๊กจะไปดูตัวข้างล่างก่อนนะคะ ว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไงอ่ะมาดูนะคะว่า 72 ไปหา 64 เนี่ย ตัวเลขมันลดลง ลดลงไปเท่าไหร่คะ ลดลงไป 8 เนาะครูนุ๊กขอเขียนเป็นลบ 8 แบบนี้นะ จากตัวนี้ไปหาตัวนี้นะคะ เราจะเห็นว่าลดลงไป 8 เช่นเดียวกัน จากก้อนนี้ไปหาก้อนนี้ก็ลดลงไป 8 นะคะ จากตัวนี้ไปหาตัวนี้ก็ลดลงไป 8 นั่นหมายความว่าเลขตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่คะ เราก็เอา 48 ลบกับ 8 ได้เลยเนาะ ก็จะได้เท่ากับ 40 นั่นเองนะคะ แล้วเลขข้างบนต้องเป็นเลขอะไร จะเห็นว่ามันเป็นเลข 1 ทั้งหมดเลย แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็น 1 เช่นเดียวกัน ก็จะได้เป็น 1 ส่วน 40 นะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่นั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากได้คอร์สนายร้อยนะ ซึ่งคอร์สนี้นะคะครูจะสอนตั้งแต่พื้นฐานจนถึงแนวข้อสอบจริงเลย จบครบในคอร์สเดียว ซึ่งใครที่มีเวลาน้อยนะคะ ไม่อยากลองผิดลองถูกเอง อยากได้ข้อสอบที่ตรงประเด็นไปเลยครูนุ๊กแนะนำเป็นคอร์สนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นรีวิวที่รุ่นพี่รอบที่แล้วเนี่ยไปสอบมาค่ะ ใครที่อยากได้คอร์สนี้นะคะ สามารถกดตะกร้าด้านล่างได้เลย หรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจมาก็ได้ค่ะ